เมื่อศรีรัศมิ์สุวรรณดีแอบเสกสมรสกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารในปีพุทธศักราช 2544 องค์ภาก็ทรงเป็นผู้ใหญ่และทรงทราบเรื่องนี้ สมาชิกราชวงศ์บางคนคัดค้านการแต่งงานครั้งนี้ แต่องค์ภาไม่คัดค้าน ตรงกันข้าม เจ้าหญิงทรงเห็นอกเห็นใจและเข้าพระทัยในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารในขณะนั้นเป็นอย่างมาก เจ้าหญิงเข้าใจว่าเวลานี้พ่อของเธอเหงามาก และต้องการผู้หญิงอยู่เคียงข้างเพื่อดูแลเขา แม้ว่าศรีรัศมิ์สุวรรณดี ในเวลานั้นจะมาจากครอบครัวธรรมดา แต่ต้องขอบคุณการศึกษาสูงของเขาและการรู้จักเอาใจองค์ภาและสมาชิกในราชวงศ์ ดังนั้นศรีรัศมิ์สุวรรณดี จึงได้รับตำแหน่งที่มั่นคงในราชวงศ์ไทยอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่พระนางศรีรัศมิ์สุวรรณดี ทรงให้กำเนิดหม่อมเจ้าทีปังกรรัศมีโชติใครๆ ก็คิดว่าราชบัลลังก์ของไทยต้องเป็นของศรีรัศมิ์สุวรรณดี แต่เพียงเพราะเหตุการณ์ใหญ่ครั้งหนึ่งที่สมาชิกในครอบครัวศรีรัศมีสุวรรณดี มีปัญหากัน กลับไม่เกิดขึ้น และศรีรัศมิ์สุวรรณดีถูกบีบให้ออกจากราชวงศ์ไทย ทั้งที่ไม่ได้โทษว่าศรีรัศมิ์สุวรรณดี ตลอดระยะเวลาเกือบ10 ปีในราชวงศ์ไทย ความสัมพันธ์ระหว่างศรีรัศมีสุวรรณดีและองค์ภานั้นดีมาก ทั้งสองพระองค์ทรงมีส่วนร่วมในกิจกรรมการกุศลของราชวงศ์ไทยเป็นอย่างมาก อาจกล่าวได้ว่าองค์ภาได้รับอิทธิพลอย่างมากจากน้ำใจอันสูงส่งและความเมตตาของศรีรัศมิ์สุวรรณดี องค์ภาทรงรักศรีรัศมิ์สุวรรณดีและพระองค์เจ้าทีปังกรเสมอมา ต่อมาเมื่อท่านหญิงศรีรัศมิ์สุวรรณดี ออกจากราชวงศ์แล้ว เจ้าหญิงได้สนทนากับพระราชาหลายครั้งว่าอยากจะให้ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวรรณดี กลับคืนสู่ราชวงศ์ พระองค์หญิงทรงเชื่อว่ามีเพียงศรีรัศมิ์สุวรรณดีเท่านั้นที่มีความสามารถและคุณธรรมเพียงพอที่จะกอบกู้ภาพลักษณ์ที่ดีของราชวงศ์ไทยให้กับทุกคน ในหลวงรัชกาลที่10ทรงสดับตรับฟังการพาท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวรรณดี กลับราชวงศ์และในหลวงยังรับสั่งกับองค์ภาว่าท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวรรณดี จะเสด็จกลับราชวงศ์อีกครั้งแน่นอน แต่ยังไม่ถึงเวลาอันควรสำหรับท่านศรีรัศมิ์สุวรรณดีกลับมา ในขณะที่ศรีรัศมิ์สุวรรณดี ยังอยู่กับรัชกาลที่10องค์ภาก็ไปเยี่ยมศรีรัศมีสุวรรณดีเสมอ องค์ภาถือว่าศรีรัศมิ์สุวรรณดี เป็นแม่คนที่สอง และเจ้าหญิงก็ทรงถวายความเคารพศรีรัศมิ์สุวรรณดีเสมอมา นี่เป็นสิ่งที่หายากมาก แม้ว่าขณะนี้ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวรรณดี เกือบจะถูกกักบริเวณในบ้านพักและห้ามเข้าร่วมกิจกรรมใดๆ แต่บางครั้งองค์ภาก็ยังส่งคำทักทายถึงศรีรัศมี สุวรรณดีและบอกศรีรัศมี สุวรรณดีว่าใจเย็นใจเย็น พระบุคลิกภาพที่ทรงมีพระเมตตาและความห่วงใยต่อราษฎรผู้ยากไร้ได้รับอิทธิพลจากท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวรรณดี อาจกล่าวได้ว่าองค์ภาเป็นผลงานชิ้นที่สองของท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวรรณดี หวังว่าวันหนึ่งท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวรรณดี จะกลับมาสู่ราชวงศ์ตามพระประสงค์ขององค์ภา